เวลาที่อยู่โรงเรียนเราเจอกันบ่อยไป พอตอนวันหยุดที่ไรทำไมอยากเจอ ใจมันจดจ่อรอคอยคอยที่จะเจอเธอ อาการหน้ามือใจลอยลอยตามไปอยู่กับเธอ แอบชอบเธออะ สไตล์ประดัดอินเทรนด์ทำไมอยากอวดเธอ กระโปรงเอวต่ำโชว์พุงทำไมอยากอวดเธอ อะไรอร่อยโดนใจอยากซื้อไปฝากเธอ พอเจอเพลงใหม่ออนไลน์อยากดาวน์โหลดไปฝากเธอ โหลดเพลงผ่านใจ ที่ล้นเอ่อเต็มใจตั้งใจเสมอเพลงดังรวบรวมให้เธอเปิดฟัง เพลงรักซึ้งๆโดนใจ ติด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 น่ารักนะเธอนะเธอคิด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 ถึงเธอถึงเธอ ติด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 อยากเจอเธอเธอนะเธอคอยชิงเงาว่าวันจันทร์เมื่อไรจะได้เจอกัน สไตล์ประดัดอินเทรนด์ทำไมอยากอวดเธอ กระโปรงเอวต่ำโชว์พุงทำไมอยากอวดเธอ อะไรอร่อยโดนใจอยากซื้อไปฝากเธอ พอเจอเพลงใหม่ออนไลน์อยากดาวน์โหลดไปฝากเธอ โหลดเพลงผ่านใจ ที่ล้นเอ่อเต็มใจตั้งใจเสมอเพลงดังรวบรวมให้เธอเปิดฟัง เพลงรักซึ้งๆโดนใจ ติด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 น่ารักนะเธอนะเธอคิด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 ถึงเธอถึงเธอ ติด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 อยากเจอเธอเธอนะเธอคอยชิงเงาว่าวันจันทร์เมื่อไรจะได้เจอกัน ติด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 น่ารักนะเธอนะเธอคิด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 ถึงเธอถึงเธอ ติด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 อยากเจอเธอเธอนะเธอคอยชิงเงาว่าวันจันทร์เมื่อไรจะได้เจอกัน
ลอง พวกเรารวม
อ่ะขอเสียงปรบมือให้การแสดงเปิดของเราค่ะ
ห้าจบห้าจบเลยห้าจบเลย
จบแล้ว
ห้าจบ
<laughs> อ่ามีท่าจบด้วยอ่าชื่นชอบอ่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้พี่เขาลูก โอเคค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะ ได้มอบของรางวัลให้แก่เด็กๆนะคะ ในการกล้าแสดงออกในวันนี้นะคะ มามอบความสุขให้กับทุกคน
ถ่ายเลยถ่ายเลยครับ
อ่าเป็นการแสดงที่น่ารักไหมคะลูก น่ารักไหมน่ารัก เออเอามายืนข้างๆผอลูกมายืนข้างผอน่ะ เออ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  เฮ้ยอย่าคุณครูเสียงดังนะวันนี้นะครู